อ
กระท่อมเถียงนาอังโกเซเล็กๆอยู่ที่กระท่อมนานี้
ครับ
ที่ทุ่งนานี้ก็ได้ แต่ถ้าหากได้อำนาจ
อืม
สามารถบัญชาการได้ทั้งประเทศ สั่งราชการได้ทั้งประเทศ
อืม
ใช้กำลังบังคับได้ทุกเครื่องมือทุกอย่าง
ครับ
บริหารราชการบริหารกำลังบังคับได้อย่างครบถ้วน
อืม
เรียกว่าใช้กฎหมายได้ มีอำนาจสั่งราชการทหารตำรวจข้าราชการทุกกรมกอง2 ล้าน 3 ล้านคนได้
ครับ
ปฏิบัติตามคำสั่งเราได้
อืม
ใครทำผิดใครทำถูกชื่นชมใครทำผิดสามารถมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ไปควบคุมไปจับไปกลุ่มใส่โซ่ใส่ตรวนได้
อืม
สามารถนำบุคคลที่กระทำความผิดขึ้นสู่ศาลขึ้นสู่ตะแลงแกงขึ้นสู่การพิจารณาได้
ครับ
แล้วสามารถใส่โซ่ใส่ตรวนเข้าคุกเข้าตารางได้บริหารราชการแผ่นดินได้สงบร่มเย็นเป็นสุขได้อยู่ที่อังโกเซอยู่ที่ทุ่งนาตรงนี้โดยสั่งอยู่ที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปล้อมทำเนียบยึดทำเนียบดอก
อืม
เพราะการมีเครื่องมือบังคับกำลังบังคับนี่ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสาระนี่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ อืม
เป็นเรื่องหลักการ
ครับ
ยึดทำเนียบไม่ใช่หลักการ
เป็นการแสดงพลัง
เป็นการแสดงพลังเป็นกลวิธีเป็นการ
อืม
เป็นสัญลักษณ์
ครับ
ว่า
แต่
คุณบริหารไม่ได้แล้วนะ
แต่จำเป็นไหมก็จำเป็นต้องมี
ไม่ทำก็ได้
ไม่ทำก็ได้ทำก็ได้
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน อืม
แต่หลักการต้องกุมให้มัน
ครับ
ยึด ต้องเอาอำนาจบริหารจัดการตรงนี้ให้ได้
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้การที่ประชาชนเข้าไปชุมนุม ไปอยู่ได้193วันก็ตามถือว่าอยู่ได้มากแล้ว
ครับ
แต่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เข้าเข้าออก
อืม
แต่แน่นอนจะให้ประชาชนมาอยู่อย่างนั้น เพื่อ พิทักษ์อำนาจรัฐ เพื่อคุ้มครองดูแลอำนาจรัฐ
อืม
เพื่อรักษาอำนาจรัฐ
ครับ
เพื่อให้อำนาจรัฐสามารถบริหารจัดการได้โดยให้ประชาชน193วัน935วัน 90,000 วันมาอยู่ล้อมอยู่ทำอย่างนี้
อืม ครับ
มันทำไม่ได้
อืม
มันทำไม่ได้มันไม่มีที่ไหนเขาทำกัน
ครับ
เขาจึงต้องสามารถใช้อำนาจได้และสั่งข้าราชการได้
อืม
เพราะข้าราชการมันเป็นองค์การจัดตั้งที่มีระเบียบมีแบบมีแผนมีกฎหมายมีทุกอย่าง
ครับ
มีเครื่องมือมีปืนมีอาวุธมีคุกมีตารางมีศาลมีคำตัดสินมีคำพิพากษามีการบริหารราชการแผ่นดินมีการออกกฎมีการออกระเบียบมีการดูแลประชาชนมีการช่วยเหลือมีการเกื้อกูลประชาชนมีการเก็บภาษีอากรมีการเอาภาษีอากรมาบริหารจัดการ
อืม
เขาจึงต้องใช้ราชการจึงใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐจึงใช้เครื่องมือของรัฐเหล่านี้ในการบริหารจัดการ
ครับ
แต่จะให้ประชาชนเรือนแสนเรือนล้านมาพิทักษ์อำนาจรัฐมาคุ้มครองอำนาจรัฐให้มาอยู่เฝ้าดูแลอำนาจรัฐ
อืม อืม
ทำไม่ได้
ครับ
แล้วจะทำยังไง
เออตรงเนี้ยจะทำยังไงพี่น้องประชาชนทางบ้าน
แล้วจะทำยังไง
รอฟังอยู่ว่าจะทำยังไง
แล้วจะทำยังไง
หลังจากวันที่28ผ่านไป
แล้วจะทำยังไง ที่จะมีสิ่งเหล่านี้ได้ทำสิ่งเหล่านี้ได้
ครับเข้าสู่โหมด
ในขณะที่ คุณยังมีรัฐธรรมนูญ 2550 อยู่
ยังอยู่ในโหมดของรัฐธรรมนูญ 2550
ถ้าคุณทำขยับไปผิดเพี้ยนจากบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ถือว่า
กบฏ
กบฏ คนที่ไปขึ้นเวทีนี่เป็นกบฏเลย
เกือบแล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เกือบแล้วใกล้แล้ว
คนที่ไปยืนพูดบนเวทีนี่เป็นกบฏแล้ว
เฉียดเฉียด
เฉียด
แต่ตอนนี้ยังถือเป็นการชุมนุมภายใต้รัฐธรรมนูญ
<coughs> วันที่28ที่ผ่านมาครับ
การชุมนุมภายใต้รัฐธรรมนูญเป็นสิทธิเป็นอำนาจของประชาชนที่ทำได้
ฮะ
แต่ถ้าคุณเกินกว่านี้ โดยที่ยังมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่
ครับ
และยังไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เป็นประโยชน์ต่อการ กระทำของผู้ชุมนุมได้ คุณเป็นกบฏนะ
เป็นกบฏทันที
คุณกำลังจะล้มรัฐบาลโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ คุณกำลังจะล้มรัฐสภานิติบัญญัติโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
คุณทำอย่างนั้นได้ไหม ไม่ได้อันวิธีการทำได้มีไหมมี
ครับ มีแต่จะทำยังไง
ผม ทำยังไง แต่ผมเชื่อว่า
<coughs>
คณะบุคคลที่ร่วมกันคิด โดยเฉพาะ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์
ครับ
ผมก็รู้จักท่าน
มีคนที่จะพาไปด้วยนะวันนั้นอ่ะ 2-3 ท่าน เดี๋ยวผมจะพาไปเองไปไหม
<laughs>
<laughs> คนหนึ่งมาจากยโสธร <laughs> อีกคนหนึ่งก็ ค่อนข้างที่จะยังหนุ่มอยู่ ยืนพูดร่วมครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมพาไปเอง นั่น
แล้วมันไม่ได้อำนาจอย่านะ
ครับ <coughs>
ทำแล้วต้องเอาอำนาจต้องได้อำนาจ
ครับ
ผมมั่นใจว่าถ้าร่วมไม้ร่วมมือกันดีๆช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดดีๆ
ครับ
ทำได้
จำเป็นต้องรีบไหม ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ หรือว่าภายในธันวานี้ หรือว่าภายในปีนี้ หรือภายในต้นปีหน้า
ได้ทั้งนั้น
หรือก่อนตรุษจีน
ได้ทั้งนั้น
หรือก่อนสงกรานต์
ได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้น
ครับ
เงื่อนไขสมบูรณ์ครบถ้วนประกอบกันอย่างเพียงพอก็เหมาะสมแล้วก็ได้เลย ได้เลย
ครับไม่จำเป็นต้องรอลอยกระทงเสร็จก่อน
ไม่ จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องทอดกฐินเสร็จก่อน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องผ่านวันสำคัญไปก่อน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องรอคริสต์มาส
ใช่
ไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่
ผมมั่นใจว่าถ้าชัดเจน แนวทางชัดเจนวิธีการชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนหลักการชัดเจนประเด็นต่างๆชัดเจนปึ๊กเลยทีเดียวเลย
ประกาศมาเลย ทีเดียวเลย
ขั้นที่สองที่ว่านี่แหละ
ครับ
ผมเชื่อประชาชนพร้อม ประชาชนเอาด้วย ประชาชนเข้าใจ
แต่ต้องมีหลักการและเหตุผลที่ชัดเจน
ถูกต้องที่ชัดเจน
เช่นจะทำอย่างไร
ทำอย่างไร
ใครจะเป็นใคร
เข้าสู่อำนาจได้อย่างไร เข้าสู่อำนาจแล้วจะพิทักษ์อำนาจได้อย่างไร รักษาอำนาจได้อย่างไร
จะไม่เอาเหมือนอย่างเราพูดว่า ให้ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วก็เอาณัฐวุฒิมาเป็นนายก
โอ้ย โอ้ ยโอ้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 ย นอนตายอยู่ที่บ้านดีกว่า
หรือว่า ไล่ ยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วก็เอา บรรหารมาเป็นนายก
โอ้ยให้กลั้นใจตายดีกว่า
นะหรือไล่ยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วก็ เอา ด็อกเตอร์สุรพงษ์มาเป็นนายก
โอ้ย
นี่ชอบเลยชอบ
โอ้
พูดดีพูดดี
ย
<laughs> ชอบน่าชาวบ้านน่าจะชอบนะ
โอ้ย
หรือไล่ ยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วก็เอาเทพไทยเสนพงษ์มาเป็นนายก
โอ้ย
นี่ประชาธิปัตย์ข้ามฟากเลยนะให้เทพไทยเป็นนายก
เออ เออ
เพราะว่าจะได้พูดออกทองแดง พูดแล้วน่าฟัง
ผมว่า
คง
เตรียมให้ดี
ครับ
แล้วที่บอกว่าจะต้องเป็นล้านเป็นอะไรต่างไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
แต่ขอให้
พอเหมาะพอควร
พอเหมาะพอควร
แล้วประเด็
ไม่มากไปไม่น้อยไป
นชัดเจน
ครับ
เป็นประเด็นส่วนรวมชัดเจน
อืม
เป็นประเด็นหลักการชัดเจน
อืม
เป็นประเด็นผลประโยชน์ของชาติชัดเจนเป็นปัญหาของใหญ่ของชาติชัดเจน
อืม
ทุกคนจะพร้อมปรบมือให้
ครับ
แม้เขาจะไม่ได้ไปแต่เขาอยู่ที่บ้านเขาก็จะปรบมือให้
อืม
เขาจะสรรเสริญเยินยอเขาจะโห่ร้องชัยโยร่วม
ครับ ครับ
เขาจะอยู่ที่บ้านนั่นแหละเขาไม่ได้ไปเพราะเขาติดธุระเขาไม่มีกำลังจะไปเขาไม่ถนัดที่จะไปแบบนั้น
เขากำลังจะเกี่ยวข้าว
เขา ไม่บางคนก็ไม่ถนัดที่จะไปแบบนั้นด้วย
ครับ
เขาก็จะอยู่ที่บ้านปรบไม้ปรบมือให้
ทำมาค้าขายไป
ยินดีแสดงความยินดีชื่นชมออนซอนไปพร้อมกันด้วย
อืม ครับ
ไม่มีใครค้านไม่มีใครไปต่อต้านไม่มีใครอะไรต่างๆ
อืม
เอาเลย เอาเลย
ครับ
ทำเถอะทำเลย
อืม
ทำเลย
แต่ต้องร่วมกัน
ต้องร่วมกัน
คนที่เป็นนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์เป็น
ต้องร่วมกันต้องร่วมกันต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำหา
ข้าราชการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องช่วยกันคิด
คนที่ทำเป็นคิดเป็น
อืม
หาคนที่ทำเป็นคิดเป็นออกแบบเป็น แล้วมีกลยุทธ์กลวิธีเป็น
ครับ
ไปช่วยกัน
อืม
เยอะๆอย่าเก่งคนเดียว
อืม เอาถ้าเก่งคนเดียวไม่ได้นี่
ไม่เอา
แต่ว่าโอ้ย
สร้างแผ่นดินสร้างชาติอย่าไปเก่งคนเดียว
อืม
มันต้องเก่งเยอะๆเก่งหลายๆคนร่วมมือกับคนเก่งนะเก่งไม่พอยังต้องเก่งด้วยกล้าด้วยซื่อสัตย์ด้วยเด็ดเดี่ยวด้วย
อืม อ่า อ่า ครับ
นะครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมด้วยตั้งใจจริงด้วยอะไรต่างๆนี่
อืม
ต้องเยอะๆมันถึงจะเพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลง
ครับเยอะนี่หมายถึงว่า คนต้องเยอะ ทุนทรัพย์ต้องเยอะ
เอาก็
จำเป็นไหม
ทุนทรัพย์นี่ผมว่าประเทศนี้มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ประเทศเรานี่เป็นประเทศที่สมบูรณ์ที่สุด
อืม
อุปกรณ์ครบทุกอย่างเลย
ครับ
วัตถุปัจจัยทั้งหลายอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนพร้อมหมด
พร้อม อืม
มันสมบูรณ์หมดแล้วขอแต่เพียงเข้าไปบริหารจัดการให้ชอบธรรมให้ถูกต้องให้เป็นประโยชน์ให้ดีงามให้ซื่อสัตย์สุจริตมันก็อุดมสมบูรณ์มากพออยู่แล้วมันไม่ต้องไปคอยขอแบมือจากใคร
จะอยู่ อืม
อย่าไปยึดถืออย่าไปยึดครองแต่ผมชอบใจพลเอกบุญเลิศ ที่ประกาศบอกว่า
ว่า
ขั้นที่สอง
อืม
ทำได้ก็ได้ถ้าทำไม่ได้ผม
อืม
พร้อมที่จะหยุดโอ้โห
อืม คือชัดเจนเลย
ต้องชัดเจนอย่างนี้ต้องสุดยอดอย่างนี้
<coughs>
ไม่ติดยึด ถ้าตนเองทำไม่ได้แล้ว
ให้คนอื่นทำ
ให้คนอื่นทำ
อ่า
แล้วตนเองไปเสริมไปสนับสนุน
ครับ
ไม่ติดยึดว่าเป็นของเจ้าของ
อืม
ผู้คนทั้งหลายที่มาร่วมกัน 20,000 30,000 ที่สนามม้าไม่ใช่ของข้าพเจ้า
เออ
มันเป็นของสาธารณะเป็นของแผ่นดินประชาชนเป็นของแผ่นดินเป็นของส่วนรวมทำประโยชน์ส่วนรวมทำประโยชน์ประเทศชาติ
ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นของเสอ้ายนี่เสอ้ายชัดเจน
ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ขององค์กรพิทักษ์สยาม
ไม่ใช่
อืม
เป็นของชาติเป็นของแผ่นดิน
ครับ
ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมร่วมกัน
อืม
อย่าไปยึดติด อย่าไปเป็นเจ้าของ
อืม
อย่าไปอาศัยประชาชนจำนวนแสนหมื่นจำนวนแสนเหล่านั้นแล้วก็อาศัยประชาชนเหล่านั้นเหมือนกับเป็นเต้านมอ่ะ
มา อืมเอาไว้ดูด
เอาไว้ดูดจุ๊บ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 อยู่เรื่อย
<laughs> เออ
อย่าไปอาศัยประชาชนอาศัยประชาชนเป็นเครื่องมือแบบนั้น
ครับ
เป็นเหมือนเต้านมเอาไว้คอยดูดจุ๊บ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 อยู่เรื่อยไม่เอา
อืม ต้องใช้ประชาชน
ไม่ต้องถือประชาชนอย่าเป็นเจ้าของเขาอย่าเป็นเจ้าของประชาชนเขา
อ่า ครับ
ต้องสละได้ต้องวางได้
อืม
ไม่ใช่ของเราของส่วนรวมทุกอย่างต้องเอาประเด็นเป็นหลัก
ครับ อืม
เอาหลักการเป็นหลัก
ครับ
เอาของส่วนรวมเป็นหลัก
อืม
เอาสาธารณะเป็นหลักเอามาวางบนโต๊ะเอามาวางบนสาธารณะ
ครับ อ่า
พวกเรา
นี่ของพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะอ่า
ที่จะ ใช่ใช่ แล้วพวกเราที่เข้าไปร่วม
ครับ
ก็ตามมันไม่ใช่เป็นของใคร
ครับ
ไม่ใช่เป็นขนองของคณะบุคคลใด
อืม
และกลุ่มบุคคลใดที่จะเอามาใช้สอยแบบนั้นได้
ครับ
และคณะบุคคลเหล่านี้อย่าติดยึด
อืม
อย่าไปติดยึดว่าตนเองเป็นเจ้าของ
อืม
ถ้าไม่ใช่ข้าพเจ้าแล้วไม่ได้ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่ข้าพเจ้าแล้วอย่ามา
ไม่ใช
ต้องมากับข้าพเจ้าอย่างนี้ได้ไหม
่ ไม่ได้อย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนั้นเด็ดขาด
อืม ครับ อืม
ผมชอบมาก
อ่าคนจะชอบชัดเจน
เซไอนี่ชัดเจน
อืม
ถ้าขั้นที่สองทำได้ ทำต่อ
อืม
ทำสำเร็จ
อืม
เอาทีเดียว
ครับ
ครั้งเดียวจบเลย
อืม อืม
ถ้าทำไม่ได้ผมวางมือ
อืมให้
ท่านผู้ใดทำได้มารวมกัน
อ่า
เชิญต่อ
อืมลุยต่อ
เชิญทำได้ลุยต่อ
อ่า
ตัวข้าพเจ้ามาเป็นส่วนร่วม
ครับ
ชัดเจนเว้ยเฮ้ยแบบนี้
อืม อืม
มันต้องอย่างนี้สิ
ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็ จะ90 นาทีแล้วยิงไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
บางทีเขาลงไปแป๊บเดียวเขาอาจจะยิงประตูได้รับชัยชนะก็ได้ นี่
ไปมัวนี่อะไรก็ของส่วนรวม
ครับ
แล้วที่ตั้งใจจะทำก็คือทำเรื่องส่วนรวม
ครับ
ทำเรื่องประเทศชาติทำเรื่องแผ่นดินทำเรื่องประชาชน
อืม อืม อืม
ทั้ง60กว่าล้านคน
ครับ
ไม่ใช่ทำของตัวเองไม่ใช่ครอบครัว
อืม ครับ
ไม่ใช่บ้านของตัวเองไม่ใช่เครือญาติไม่ใช่ครอบครัวตัวเองผลประโยชน์จะตกกับข้าพเจ้า
อืม ครับ
ตกกับคณะของข้าพเจ้า
อืม
อย่าไปดูจุ๊บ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 ไม่ปล่อยอยู่อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ครับ
ใช้ไม่ได้
ก็ต้องทำทั้งหมด
ทำ
ถ้าจะมีมติการว่าเอ้านายการุณทำไมมีที่นาตั้ง 2-3 แห่ง มีตั้งตรงนี้ตั้ง40 ไร่มีสัก10 ไร่ได้ไหม
ได้
เอ้ยที่เหลืออีก30 ไร่ก็แบ่งให้
ได้
ให้มันเท่าๆกัน
ไม่ขัดไม่ข้อง
ได้ทั้งนั้น ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
โอ้ยตรงนู้นตรงนี้มันมีที่ว่างเปล่าเยอะแยะจัดสรรให้ชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ก็ไม่มีปัญหา
ครับไม่มีปัญหา ไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย
น้ำมันมันแพงลิตรละ50-60 บาทเหลือสัก7 บาท10 บาทก็ไม่มีปัญีหา
ด ก็ดี
อืม
ดี
ครับ ไฟที่มีอยู่ ไอโซล่าเซลล์พอจะปล่อยได้ก็ปล่อย ไอ้น้ำพอจะเอาไปทำไฟก็ได้ก็ทำ แบบนั้น
ไม่ขัดข้อง
ประโยชน์ของชาติ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยนะครับ ร่วมกันคิดให้ดีเถิด ตั้งใจกันดีๆเถิด
นักการเมืองที่รวยๆก็เอาทรัพย์สมบัติมาเอามาเป็นของชาติให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากจนยากไร้แก้ปัญหาไปเอาอย่างนี้
ได้ ประเด็นทั้งหลายที่มีเป็นประเด็นปัญหาของชาติเนี่ยนะครับครั้งนี้อาจจะต้องนำขึ้นมาบนโต๊ะให้หมด
ครับ ทุก
ประเด็นทั้งหลายเป็นที่เป็นปัญหาของชาติของประชาชน
ครับ
ปัญหาของประชาชนทั้งหลายที่มีอยู่ทุกหย่อมยากจะต้องนำขึ้นมาบนโต๊ะทั้งหมดและจะต้องได้รับการเยียวยาแก้ไขทั้งหมด
ธงวันที่ 28 ชัดหรือยังธงวันที่28ที่ประกาศมา3ข้อ
อย่างทั่วถึงกัน ก็
หรือจะต้องเพิ่ม
อาจจะต้องปรุงแต่ง ที่จริงก็ ถ้าขยายความให้ดีก็สามารถ
ครอบคลุมได้
ครบถ้วนครอบคลุมได้
ครบถ้วนหนึ่งก็คือปล่อยให้ล่วงละเมิดจับจ้วง
เอาละ
สถาบัน
เอาละ
อันนี้ธงแรกก่อนอันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นมาก
เอาละอ้าวก็ไม่ต้อง
คือชัดเจน
อธิบายความยาว
ทุกคนรู้สึกได้
ไม่ต้องอธิบายความยาวเข้าใจแล้วอันนี้
ข้อที่สอง บริหารราชการแผ่นดินไม่ได้
ตรงนี้แย่มากตรงนี้
เพราะมันมีการทุจริตคดโกง
แย่มาก ใช่ใช่
สามบริหารจัดการพลังงานที่มีอยู่ใน ทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากมายเนี่ยบริหารจัดการไม่ได้
อันนี้ก็ใช้ได้ดีแล้วเป็นประเด็น
ครับ
ตรงแล้ว
ครับ
แล้วก็ ครอบคลุมและอาจจะตั้งประเด็นขึ้นมาให้ครอบ